สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Killer News เป็นช่วงใหม่นะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวต่างๆนะรายการนี้นะฮะ ก็ข่าวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะฮะไม่สดนะฮะนานมาแล้วนะฮะ ยิงกันดับคาบ้านพักนะฮะ โอ้โหยิงกันคาดับบ้านพักเลยทีเดียวนะฮะ เหตุการณ์เกิดเป็นยังไงนะฮะเราไปดูกันเลยนะฮะ เมื่อ 3,233 ปีชาติปางก่อนที่แล้ว มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้ทำไอ้นี่มันทำ
เปล่ากู โยนให้กูเฉยเลยเนี่ย
นี่กูซีเรียสนะเนี่ย
แฮ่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  โอ้ยงามไส้
เราว่าเราหยุดไว้เล่นวันหลังก่อนดีกว่านะ
ไม่มีทางหรอก
เล็งให้ทั่วเล็งให้ทั่ว
แหมกูเล็งมึงไว้แล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย No Motherfucker กูโดนแล้ว
พระเอกของเรื่องมาแล้ว ตายเถอะมึงไม่มีทางรอด
ระเบิดดิจิตอล ระเบิด ได้เวลาจบของเรื่องนี้แล้วพระเอกมาแล้ว
กูคนเหล็ก
ตายใจหมดเลย ไม่เรียกหน้าหรอก มีที่ประตูอย่างกับหนังแอคชั่น ยกเป็นล่อยกเป็นล่อกัน เสร็จแล้วกันเสร็จแล้วก็ทับแม่งเลย
คุณเริ่มไปแล้วแล้วตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะไป
ไอ้ควายเอ้ย
ขี้ ใครทำใครทำ ใครทำ
ทำไม
โอ้ละขี้ เอ้ยเติมเลือดหน่อยไม่เหมือนโอ้ my god แค้นนี้ต้องชำระกูพร้อมแล้ว ดาบสตาร์วอร์นี่กูไม่กวาดกายสิทธิ์
ฝันว่างนี่ นี่นี่แง่ไม่โดนกูหรอกนี่ นี่เอ้ยเอ้ย นี่นี่ นี่โลแม่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปืนโล
ควงดาบเท่ๆ
ไม่กวาด
กระสุนหมดแล้ว
วิ่งเข้าชาร์จนี่นี่นี่สกัดขาเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเออ
เฮ้ยดาบแทงแม่ง ถึงข่าวตายของเจ้าแล้ว
แกต่างหากล่ะ
ชนะ
ลูกเล่นอะไรกันเนี่ย
ยิงนก
อ๋อยิงนก
เตรียมตาย ลุมยิงมา เครดิตเดอะ RackaRacka